สวัสดีครับกลับมาพบกันประจำคลิปนะเดือนกุมภาพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครอยากจะทำบุญสร้างพระอุโบสถนะครับที่วัดมหาธาตุแหลมสักนะครับกับหลวงปู่เนตรนะอายุร้อยปีเองนะครับก็สามารถนะ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้นะครับรวมถึงว่าใครอยากจะทำบุญกับหลวงปู่เจริญนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับทางสร้างโรงพยาบาลนะครับ ก็โอนตามบัญชีนั้นได้นะ และก็ถ้าใครอยากจะร่วมสร้างเขื่อนนะให้ชาวบ้านให้กับทุกๆสรรพสัตว์นะครับกับหลวงปู่จือวัดเขาตังเงาอุดมพรจังหวัดชัยภูมิก็สามารถโอนตามบัญชีที่ขึ้นหน้าจอให้กับทุกๆท่านได้ครับ ทุกส่วนนะครับไม่ท่านไม่ได้รู้เรื่องนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมด้วยนะครับไม่ได้รู้จักกันด้วยนะแต่เราไปทำบุญแล้วเราศรัทธาไงก็เลยอยากจะใครอยากร่วมบุญกันนะครับทำบุญให้ตัวเองนั่นแหละนะครับก็โอนตามบัญชีหน้าจอได้ครับ ฝากข้อความนะครับ ถึงคนที่เคยตรวจชะตาดูดวงกับผมทุกคนแล้วเนี่ยนะจะเห็นว่าไลน์ของผมนะมันหายไปนะครับ ทีนี้มีคนมาช่วยกู้คืนแล้วนะครับสามารถแอด ไลน์ ไอ ดี เหมือนเดิมนะ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ครับสวัสดีครับชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่านครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนเดือนนี้นะข้อดีนะครับยังคงมีกลับเข้ามาให้กับชาวมังกรอยู่นะครับอย่างดาวพระเสาร์เนี่ยยังยืนโคจรเป็น เกษตราธิบดีใช่ไหมร่วมกับทางด้านของดาวพระพุธนะทีนี้พอเขามาร่วมเรือนกันเนี่ยนะเอาง่ายๆเป็นคู่สมพลแหละนะฉะนั้นคู่สมพลเนี่ยมันจะต้องมีข้อดีเกิดขึ้นนะในเรือนชะตาส่วนส่วนหนึ่งใช่ไหมแต่บังเอิญว่า ดาวพระพุธเนี่ยที่ท่านโคจรเข้ามาเนี่ยนะครับ ดันโคจรมาจากเรือนเสียด้วยในช่วงจังหวะหนึ่งนะเท่ากับว่า ชาวลัคนาราศีมังกรนะมีเกณฑ์ที่จะเสียทรัพย์เสียทรัพย์เสียทรัพย์เพื่อก่อเกิดความเจริญที่มันจะเกิดขึ้นถูกไหมเพราะเรือนหนึ่งมันมาจากอรินี่นะอีกเรือนหนึ่งมันมาจากสุภะเพราะไม่ต้องเสียทรัพย์ก่อนเพื่อก่อเกิดความเจริญนั่นหมายถึงว่าลัคนาราศีมังกร บางคนนะครับ อยากจะทำบ้านอยากจะปลูกบ้านอยากจะสร้างบ้านอยากจะสร้างร้านค้าอยากจะปรับเปลี่ยนนะครับสิ่งที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยนะครับให้มันก่อเกิดรายได้ให้มันก่อเกิดประโยชน์แบบนี้นะ มันก็จะทำได้สำเร็จนะครับอ่าเมื่อบางคนก็ไปซื้อของใช้ ภายในบ้านเข้ามานะครับอ่ามาเปลี่ยนใหม่มาปรับปรุงใหม่แบบนี้ก็ได้นะครับ ทำ บ้านที่มันแบบหรือว่าที่อยู่อาศัยหรือว่าร้านค้าที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยนะต่อเติมขึ้นมาทำเพิ่มขึ้นมาปรับเปลี่ยนมันขึ้นมาใช่ไหมเพื่อก่อเกิดประโยชน์นะก่อเกิดธุรกิจต่างๆนะครับกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาอย่างบางคนมีที่ดินว่างเปล่าของใครก็ไม่รู้ทั้งของเราของอ่าครอบครัวแบบนี้นะครับ เอามานะสร้างใหม่เอามาทำใหม่ลงทุนทำใหม่แบบนี้นะครับอ่าแล้วมันจะก่อเกิดรายได้นะย้อนกลับเข้ามาในอนาคตนะอ่าเห็นไหมมันจะมีอ่าเขาเรียกว่าการลงทุนเกิดขึ้น แต่ในดาวในลักษณะแบบนี้นะครับก็ต้องเตือนด้วยแหละนะในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยอ่าของตัวชาวลัคนาราศีมังกรเองอ่ะนะมันจะมีรายจ่ายนะครับจากในเรื่องของสุขภาพของทั้งของตัวเองนะทั้งของคนในครอบครัวนะครับ มาให้กับชาวมังกรด้วยนะในส่วนส่วนหนึ่งถือว่าเป็นรายจ่ายเยอะไหมล่ะที่ที่เท่าที่ดาวเขาเดินมาเนี่ยไม่ได้เยอะนะอ่าไม่ได้เยอะอย่างสมมติลงทุนทำไปเนี่ยอ่ามันอาจจะเยอะในช่วงแรกแต่มันก็ไม่ได้เยอะในอ่าเทียบเท่ากับมูลค่าที่มันจะได้รับกลับมานะสุขภาพเช่นเดียวกัน อ่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการรักษาความเจ็บป่วยนะตรวจสุขภาพดูแลสุขภาพนะพบแพทย์หาหมอเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับเสียค่ายาจุกจิกกันนะในเดือนของเดือนกุมภาพันธ์สำหรับชาวมังกรนะครับแต่พอแบบทำไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวสุขภาพเราก็กลับฟื้นกลับขึ้นมาดีถูกไหมเพราะนั้นก็จะมีแต่เรื่องดีๆนั้นย้อนกลับเข้ามาเอาแก้ตัวนี้ก่อนเลยนะง่ายๆเลยนะ มีโอกาสนะครับ ก็ไปทำสังฆทานนะใส่ยาไปด้วยเห็นไหมมันก็จะการแก้เคล็ดแล้วนะใส่ยาถวายพระแบบนี้นะครับ ที่ไหนก็มีแบบร่วมสร้าง เครื่องช่วยหายใจ หรือว่าเกี่ยวกับเวชภัณฑ์ยาอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ไปทำบุญก็ได้นะตามโรงพยาบาลที่เขาจะสร้างตึกสร้างอาคารอย่างเงี้ยนะครับให้โรงพยาบาลสงฆ์นี่ก็ได้นะเออลืมเลยนะครั้งที่แล้วผมทำคลิปแล้วเนี่ยนะที่แบบสร้างโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยอะไรสักอย่างนะครับของทางจังหวัดอุดรนะของหลวงปู่เจริญนะครับก็ไปร่วมสร้างร่วมทำก็ได้เนาะ บาทเดียวก็ได้นะมันก็จะถือว่าจะมีแต่เรื่องดีๆนะครับกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะ ทำบุญในส่วนส่วนนั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องรายจ่ายนะจะมาจากรายจ่ายจากการเสียทรัพย์เสียทรัพย์จากเรื่องของการสุขภาพนะจากเรื่องของสุขภาพตัวเองและคนอื่นนะจากเรื่องของการต่อเติมบ้านนะต่อเติมสิ่งที่มันมีอยู่ทำให้มันก่อเกิดประโยชน์นะครับแต่รายรับมันยังคงมีมากกว่านะยังคงหาได้เข้ามาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองอยู่นะเพราะฉะนั้นสภาพคล่องนะยังคงเดินหน้าต่อไปแต่มันจะคล่องแบบติดๆขัดๆนิดนึงนะในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์แต่ไม่ได้ถือว่าหมดนะไม่ได้ถือว่าหมดนะก็ถือว่ายังมีเรื่องดีๆนั้นกลับเข้ามานะครับให้กับเรือนชะตาชีวิตอยู่ ทีนี้มาดูในเรื่องของหน้าที่การงาน หน้าที่การงานเนี่ยนะครับเรียกว่าติดต่อนะติดต่อคนแดนไกลเยอะขึ้นอ่าเช่นว่าคนบางคนมีบริษัทที่เป็นมีบริษัทแม่อยู่ต่างประเทศนะในเดือนเดือนนี้ก็มีเกณฑ์การติดต่อนะกับบริษัทแม่นะที่อยู่ต่างประเทศมากยิ่งขึ้นบริษัทเรานะบริษัทเราของหมายถึงบริษัทของราศีมังกรเนี่ยนะ ทำงานกับบริษัทต่างชาติอยู่ใช่ไหมแล้วก็มีการแบบโคกันระหว่างเรากับต่างประเทศระหว่างเรากับ บริษัทที่อยู่ห่างไกลอย่างเงี้ยนะมากยิ่งขึ้นนะลูกค้าเรานะเป็นลูกค้ามาจากแดนไกลก็ได้นะครับมีการติดต่อนะในเรื่องของหน้าที่การงานกันมากขึ้นมีการวางแผนนะ ร่วมกันวางแผนร่วมกันทำโปรเจกต์แบบนี้ก็ได้นะทั้งนักศึกษาด้วยนะครับร่วมกันทำโปรเจกต์ หลายๆอย่างนะครับที่มันแบบว่าจะต้องใช้ ความผูกพันกันยาวๆอ่ะเพราะนั้นเป็นเรียกว่าเป็นแผนที่ทำมาคิดร่วมกันแล้วนะครับแล้วก็ต้องทำร่วมกันต่อในระยะยาวๆแบบนี้ก็ได้นะครับจะมีงานมีโปรเจกต์เหล่านี้นะครับเข้ามาซึ่งถ้าใครทำงานประจำอยู่แล้วนะก็จะมีเกณฑ์ที่ดีด้วยนะว่าจะไม่ได้รับงานแบบโปรเจกต์พิเศษงานพิเศษ job พิเศษนะที่ต้องทำแบบระยะยาวๆหน่อยหลายๆเดือนหน่อยนะไม่ได้เต็มปีหรอกนะต้องทำกันร่วมกันทำในระยะยาวๆหน่อยแบบนี้นะครับโดยอาศัยแผนการการวางแผนความคิดของชาวลัคนาราศีมังกรนะเราออกแบบวางแผนให้แล้วก็ให้เขาไปทำกันเองอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็มีตัวนี้เข้ามาอีกนะครับก็จะมีในเรื่องงานนะ ที่อาศัยนะความรู้ความสามารถแบบเต็มที่เต็มกำลังด้วยนะอ่าไม่ใช่ว่างานพิเศษมาจะทำจะทำแบบอ่าสบายสบายชิวๆไม่ใช่นะอ่าทำแบบเต็มที่เต็มกำลังแต่ไม่ได้ยากเกินความสามารถของชาวราศีมังกรอยู่แล้วนะเพราะราศีมังกรเนี่ยเขาถือว่าเป็นราศีที่เกิดมาเพื่อทำงานอ่ะ อ่าทำงานให้กับทุกๆคนเลยนะทำงานให้กับคนอื่นทำงานให้กับ ทุกๆลัคนาเลยนะเพราะฉะนั้นใครเกิดในราศีมังกรเนี่ยนะเรื่องหน้าที่การงานนะความแข็งขันในการทำการงานเนี่ยนะครับอาจจะโดดเด่นมากนะและเป็นราศีต้นธาตุด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นราศีมังกรส่วนใหญ่นะจะประสบความสำเร็จในชะตาชีวิตนะตั้งแต่แบบ เหมือนเรียนจบมาก็ประสบความสำเร็จเลยนะค่อยๆก้าวหน้านะมาแบบเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้นะครับถือว่าราศีมังกรนะเข้าทางอยู่แล้วดังนั้นในเดือนกุมภาพันธ์การงานที่ผูกพันพัวพันการงานพิเศษงานสอนพิเศษงานอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาทั้งหลายเนี่ยนะครับเราสามารถบริหารการจัดการได้แล้วเดี๋ยวจะมีรายได้นะกลับเข้ามาด้วยอ่ามันไม่ใช่ว่าไม่มีรายได้นะจะมีรายได้พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะถือว่าเป็นเรื่องดีนะให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับที่จะมีเข้ามานั่นเอง ที่นะครับดาวแบบเห็นดาวที่เขาทำมุมมาถึงตัวนะอ่ามีแต่ดาวแบบ อ่าทางด้านของแบบ พระนะทางด้านของแบบ ศีลสมาธิอะไรต่างๆที่จะมีเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรนะเดือนนี้นะนอกจากจะทำบุญเกี่ยวกับ เวชภัณฑ์ยาแล้วนะไปไหว้พระถือศีลก็ได้นะถือศีลไม่ต้องถือศีลไกลเลยนะถือศีลในห้องพระเรา บ้านไม่มีห้องพระถือศีลในห้องนอนนี่นะครับอ่าก็เป็นช่วงจังหวะเวลาหนึ่งนะครับที่เป็นการถือศีลนะหรือว่าอยากจะเดินทางไปไหว้พระไปทำบุญอย่างนี้ก็ได้นะครับจะได้พบพระดีนะจะได้พบเทวดาดีนะมาอวยพรเทวดาก็คืออะไรอ่ะก็คือคนที่เหมือน ญาติพี่น้องเราพ่อแม่เราแหละนะที่แบบสมมติเราเชื่อในเรื่องภพชาติใช่ไหมตายกันมาแล้วหลายๆชาตินั่นแหละเขาสมมติเขาเกิดเป็นเทวดาเขาก็ตามปกปักรักษาเราอยู่ดีนะแล้วบางคนบอกไปขอไหว้ที่นั่นไหว้ที่นี่ดีอ่าบางทีคนเรามันมีที่ประจำของเราที่เป็นที่ผูกพันนะของเราอยู่แล้วนะครับทุกๆคนน่ะก็ไปขอในที่ที่เราเคยไปประจำขอในที่ที่เราผูกพันนะครับก็จะได้พบกับเทวดาประจำตัวนะที่แบบทำบุญสัมพันธ์ร่วมกันมานั่นแหละนะเขาจะได้ช่วยเหลือเราจะได้อวยพรให้เรานะซึ่งจะอวยพรให้เราดีด้วยนะในเรื่องอะไรในเรื่องทรัพย์นะในเรื่องเงินนะในเรื่องความเจริญในเรื่องของแบบอ่าอสังหาอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ มาก็จะทำได้ดีนะให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะแล้วก็จะมีในเรื่องของว่าอ่าบางคนเกิดอ่าเป็นเกิดในลัคนาราศีมังกรจะรีไฟแนนซ์ใช่ไหมบ้านรถอะไรต่างๆเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็อ่าสามารถทำได้นะเช่นไปเข้าธนาคารนะอ่าขายบ้านเป็นนายหน้าอย่างเงี้ยนะอ่าได้บ้านขายบ้านขายคอนโดอ่าขายรถนะครับซื้อบ้านซื้อรถซื้อคอนโดนะก็จะมีสิ่งเหล่านี้นะครับเข้ามานะให้กับชาวมังกรนะในเดือนกุมภาพันธ์เยอะมากเลยอะนะมังกรเนี่ยมีหลายเรื่องมากเลยนะแต่ล้วนแล้วนะก็เป็นแต่เรื่องดีๆนะครับย้อนกลับเข้ามานะครับก็อย่าลืมไปนะหาพระนะไหว้นะครับแถวบ้านนะครับที่เราอยู่อาศัยนั่นแหละนะไหว้พระประธานในโบสถ์ขอพรนะครับรวมถึงพระที่บ้านคือพระห้องพระพ่อแม่อย่างเงี้ยนะจะเกื้อหนุนนำแต่สิ่งดีๆนั้นกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีมังกรตลอดเดือนกุมภาพันธ์เลยครับ ความรักความสัมพันธ์นะครับมีเกณฑ์ได้เดินทางไปที่ไกลด้วยกันอ่าไปไกลแล้วดีไหมล่ะไปไกลแล้วก็ดีสิมีความสุขใจนะครับมีแต่ความผูกพันแน่นแฟ้นนะมากยิ่งขึ้นนะมีแต่ความรักความสัมพันธ์ที่ดีๆมากยิ่งขึ้นความรักก็เลยทายไปในทางดีๆนะครับทั้งเพื่อนมารักเรานะ ตัวเราเองอยู่กับแฟนมานานแล้วไปเที่ยวด้วยกันนะความรักก็เกิดความผูกพันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับถือว่าเป็นเดือนดีนะสำหรับชาวราศีมังกรเสียแค่เรื่องเสียทรัพย์แหละนะไม่มีเรื่องอื่นเท่าไหร่ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความร่มเย็นสงบสุขร่ำรวยตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ